ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้มีการแจกเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับ เป็นเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบแปด นั่นเอง มาดูกันว่าจะมีเงินเข้าบัญชีประมาณกี่บาทนะครับ วันนี้จะโอนเงินธกสนะฮะให้กับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ กุมภาพันธ์นะครับ โดยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท จะได้ส่วนต่างประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า บาทกว่า ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ราคาเกณฑ์กลางส่วนต่างจะได้สูงกว่าราคาประกันนะครับ ต่อด้วยข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท ส่วนต่างจะได้ประมาณ หกบาทเก้าสิบแปด สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ราคาที่จะได้ส่วนต่างนั้นสูงกว่าราคาประกันนะครับ นี่ก็คือราคาต่อบาทต่อตัน ที่เงินจะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรพี่น้องชาวนาโดยตรงในวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ ก็ใครที่มีคุณสมบัติที่ระบุวันเก็บเกี่ยวตามนี้นะครับ ก็สามารถไปเช็คดูว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ หากอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือคนทั่วไป สามารถกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กดกระดิ่งสตางค์จะส่งข่าวให้โดยตรงถึงหน้าจอ YouTube เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดกระดิ่งที่ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ